ทีมงานสเปนจูเนียร์เรียกร้อง WBO ยอมรับไฟต์ชิงแชมป์ระหว่างสเปนจูเนียร์กับฟุนโดล่า โดยล่าสุดนั้นทางทีมงานของเออโรสเปนจูเนียร์ได้ออกมาเรียกร้องให้ทาง WBO ยอมรับไฟต์ชิงแชมป์โลกของทางสเปนจูเนียร์กับเซบาสเตียนฟุนโดล่าเพราะด้วยเหตุผลที่ในปัจจุบันเออโรสเปนจูเนียร์เขายังไม่ได้ถูกจัดอันดับในสถาบันของ WBO พิกัด 154 ปอนด์มีแค่เพียงสถาบัน WBC เพียงเท่านั้นที่ทางสเปนจูเนียร์เป็นผู้ท้าชิงในอันดับที่ 1 อยู่ทำให้มีโอกาสสูงที่ไฟต์ชิงแชมป์โลกพิกัด 154 ปอนด์ระหว่างสเปนจูเนียร์กับเซบาสเตียนฟุนโดล่าจะมีเข็มขัดเดิมพันเพียงเส้นเดียวคือ WBC โดยที่ไม่มีเข็มขัด WBO ซึ่งทางไวทีมงานของสเปนจูเนียร์เขาได้เรียกร้องถึง WBO และประธานคนใหม่อย่างโอลิเวรี่ว่ามีการพูดถึงสเปนมากมายในช่วงหลังนี้มีการดูหมิ่นและพูดจาเสียดสีมากมายและพูดตรงๆก็คือมีความเกลียดชังเล็กน้อยไม่ว่าคุณจะมองอย่างไรในอาชีพการงานอันโด่งดังของเขาสเปนยังคงแพ้เพียงแค่ครั้งเดียวเมื่อไม่ถึงปีที่แล้วและเขาก็แพ้ให้กับนักชกที่อาจจะเก่งที่สุดในโลกก็ได้อย่างเทอร์เรนซ์ คอฟอร์ดไวอยากให้สเปนได้รับการจัดอันดับโดยองค์กรที่มีอำนาจอื่นๆอย่าง WBO อย่างน้อยๆต้องอยู่ไม่เกินรองผู้ท้าชิงอันดับที่ 10 และเขายังเชื่อมั่นว่าไฟระหว่างเออโรสเปนจูเนียร์กับทางเซบาสเตียนฟุนโดล่าจะเป็นการชกที่ยอดเยี่ยมและจะเป็นประโยชน์สูงสุดต่อวงการมวยโลกอย่างแน่นอนไว้กล่าวและหลังจากนั้นโอลิเวอรี่ประธานคนใหม่ของ WBO เขาก็ได้ตอบรับแสดงความยินดีกับการอุทธรณ์เรียกร้องของทางทีมงานสเปนจูเนียร์เพื่อรับพิจารณาและประกาศในลำดับต่อไปนั่นเอง